แต่เข้ามากึ่งยิงกึ่งพักถึงเส้นหลังจ่าย cut back ไปเดินสั่งได้เติมมีเวลาแล้วก็เลือกยิงไม่เหลือเลยครับ เอาเสาสองยิงเรียบร้อยเลย แล้วอาลิสตัดสินใจใส่ลูกนี้หมดเรื่องหมดราวไปก่อนนะ อยู่พีรพัฒน์ลูกนี้เจอบวกเหมือนกัน วิสรุตเบิ้ลมาสั้นเกินไปแล้วก็เป็น action สุดท้ายนะครับ SPCT เปิดบ้านเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป 3-1 ครับ
ก็เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับ